สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งใน Ragnarok X Next Generation นะครับ กับต้าใน Channel TAPaco ครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำ test ต่อจากครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเนี่ยผมพูดแล้วงงๆ ขนาดผมเอง <laughs> เวลาพูดยังงงเลย ปกติเวลาผมพูดไปเนี่ยผมจะคำนวณไปด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่อง damage นะครับ วันนี้นะคะคอนเทนต์ที่เราจะเอามาลองทำกันดูนั่นก็คือคอนเทนต์ที่ว่าของนะครับผมระหว่างนะครับอัพ skill เต็ม max นะครับแต่ไม่สามารถลด cooldown แปรผันได้เต็มนะแล้วใส่ของเนี่ยไม่ได้เป็นของลด cooldown ด้วยใส่เป็นของเพิ่ม Attack นะครับเทียบกับนะครับ skill นะครับสูงสุดเท่าที่อาจะเรียกว่า skill สูงสุดเท่าที่เราจะสามารถอัพได้โดยที่สามารถลด cooldown แปรผันได้เต็มนะแล้วก็ใส่ของเป็นของเพิ่ม damage นะครับไม่ใส่ลด cooldown แล้วสุดท้ายคือนะครับสูงสุดนะครับผม skill level สูงสุดที่สามารถอัพได้โดยที่ลด cooldown แปรผันได้เต็มนะแล้วก็ใช้อุปกรณ์นะครับประเภทลด cooldown อีกครั้งหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมไปเอามีดก่อนมีดที่ใช้อุปกรณ์ที่ใช้ในการ test นะครับก็จะมีมีดเป็นมีดหกสิบสองเล่มอืมโอเคนะครับมีดหกสิบสองเล่มแล้วก็แหวนนะครับผมแหวนยี่สิบห้าอัพสามขั้นนะครับอัพสามขั้นก็อยู่ราวๆประมาณเลเวลห้าสิบประมาณนั้นเนาะยี่สิบห้า สี่ สามสิบเอ้ยยี่สิบห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบประมาณหกสิบครับแล้วก็อันนี้นะกระดิ่งนะครับผมอัพขั้นหนึ่งก็จะประมาณห้าสิบนะแล้วก็การ์ดเป็นการ์ดวอร์มเทลซึ่งไม่มีผลอะไรกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับในการคำนวณนะถ้าใครอยากรู้ว่าเวลาเราคำนวณ damage ก่อนที่เราจะไปฟาร์มหรือไปล่าบอสเนี่ยคำนวณยังไงก็ดูจากคลิปนี้ได้นะครับอันดับแรกนะครับผมเรามาที่ลานฝึกเข้าไปปุ๊บนะครับโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น test damage ผมจะชอบ test กับ mini boss หรือบอสนะครับแล้วก็คราวนี้เรื่องของไซส์ด้วยมีดเนี่ยมันโดนไซส์อื่นไม่ไม่แรงใช่ไหมแค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้าเป็นไซส์ประเภทเอ่อไซส์เล็กเนี่ยมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้างั้นเรา test กับไซส์เล็กดีกว่านะครับแล้วเวลา test เราต้อง test กับมอนตัวเดียวกันเสมอนะไม่ test เปลี่ยนมอนไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าถ้าหากว่าเราอยาก test เรื่องธาตุอันนี้ต้องเปลี่ยนมอนนะแต่ว่าใช้ skill เดิมคือคล้ายๆกับมี factor ตัวหนึ่งที่แบบเป็น factor คงที่ไว้ครับโอเคปิดอัตโนมัติและเสร็จแล้วผมเปลี่ยนไป preset นะครับผมอันนี้นะครับที่ยังไม่ได้ทำอะไรอันนี้เรียกว่า preset เอ่อ test ของครับต่อมานะครับผมวันนี้ผมลงทุนมากครับลงทุนให้เพื่อนๆได้แบบ test ได้เต็มที่นะก็คือผมจะ re skill เลย นะแล้วใช้ skill เป็น skill assassin เพราะว่าคำถามนี้มาจากคลาส assassin ที่เล่นที่ Deviling นะครับผมว่าแบบไหนมันจะคุ้มค่ากว่ากันนะฮะ แต่สุดท้ายทุกคนจะต้องเอาไปลอง test ด้วยตัวเองนะ โอเค ผม reset เลยนะครับ skill ใส่ skill ในช่วงแรกๆ เราก็จะมีนะครับ Ambush ผมอัพให้เต็มสิบไปเลยนะครับ เราได้ test ทีเดียวเนาะโอเค แล้วเราต้องการ Venom Knife เต็มสิบเหมือนกันนะครับอ่ะเมื่อกี้บัตบัตฟอร์เนาะอันนี้ Ambush Ambush เต็มสิบครับคลาสของ Assassin นะครับ ที่เป็น skill เนาะก็เป็น Venom Dust นะครับ แล้วก็ Grim Tooth ผมอัพเต็มหมดเลย โอเคนะครับ เรียงลำดับของการไล่นะครับ เวลาเราฟาร์มเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เอา Grim Tooth ขึ้นก่อนนะครับ แล้วก็ยืนในระยะที่เหมาะสมก็คือประมาณ สามเก้า หรือประมาณ สาม ช่วง สาม ช่วงตัวละครนะครับผม เพราะว่า skill ระยะใกล้ของเราสามารถโจมตีได้ประมาณ สาม ช่วงตัวละครนะ ไม่ได้แบบต้องไปยืนติดตัวนะครับ ต่อมานะครับ ผมจะเซตเป็น Venom Dust ครับ เพื่อให้เกิดการติดพิษแน่นอน พอติดพิษปุ๊บ ผมจะใช้ Venom Knife ครับ เพราะเวลาติดพิษปุ๊บ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ Ambush นะครับ กับ Bud Frost อ่า อะไรก็ได้ไม่เป็นไรนะครับผม โอเค ผมได้ทั้งหมด ห้า skill แล้วนะ เดี๋ยวผมต้องไปเอา Shadow ออก Shadow ผมอยู่ไหน Shadow โอเค นะ เพื่อไม่ให้มันรบกวนการ test นะครับ แต่ในพวกนี้พวกขยายกับพวกจารึกเนี่ยมันผมไม่สามารถที่เอาออกได้นะ มันก็จะติดไปเลยครับ โอเค เริ่มจาก อ่าเดี๋ยวก่อนผมลืมอัพมีดข้างขวา เอ้ยมีดข้างซ้าย โอเค เรียบร้อย มาใส่อุปกรณ์กัน อุปกรณ์ที่ใช้ test นะครับ ข้างขวา ข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ อันแรกที่เราจะ test กัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี้ขึ้นก่อนไม่แน่ใจว่าบังหรือเปล่านะ แต่เดี๋ยวเรามาดู เราไปดูกันพร้อมๆกันนะครับโอเค อันแรกนะครับ คือเราจะใช้ skill Level Max นะครับ ลด cooldown ไม่เต็มแล้วใช้กระดิ่งอันเดียวนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าผม test ไม่ได้ด้วย อันนี้ผมพยายามคิดหาวิธีที่ test ให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ damage มันน้อยมากนะ เอาจริงๆ พอถึงจุดๆหนึ่งอ่ะ ไอ้พวกค่า P pen ค่า P bonus เนี่ย มันมีผลต่อการ test นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดูแล้วนะ เพื่อนๆจะต้องไป test ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบจะสรุปตามผมได้เลยนะ มันมี มันมีสองค่าที่มันไม่สามารถที่จะใช้ test ได้ ก็คือ P pen กับ P damage bonus นะครับผม แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆที่มีการ enchant ไปแล้วเนี่ย มันก็มีผลเหมือนกันครับ <coughs> <coughs> โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่ผมเลือกมานะ ทั้งหมดจะไม่มีการ enchant ไม่มีอัปเกรด แล้วก็ไม่มี refine นะครับผม อ่า อันนี้ผมใส่ที่ข้างขวาก่อนนะ โอเค ผมใส่ของแค่ สาม ชิ้นในการ test นะครับ skill นะครับ เป็น skill เลเวลสิบทั้งหมดนะ ซึ่งอันเนี้ยลด cooldown อ่ะ มันลด cooldown ได้ไม่เต็มเห็นไหมฮะ มันจะแค่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เออมันเป็นแค่ประมาณ เก้า นะครับ ก็คือยังมี cooldown อยู่ทั้งหมดเลยนะ ในกรณีที่เพื่อนๆไม่สามารถลด cooldown ได้เต็มนะครับ แล้วเป็นแอดช่วงแรกๆอ่ะ cooldown มันลดได้ประมาณนี้แหละ ผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ นอกจากว่าเราจะใส่แหวนลดไล่นะ เอ้ยไม่ใช่ ใส่แหวนลด cooldown เออ เอาล่ะครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม test damage ครับ ว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะ โอเค ไปเลยปึ๊บนะครับ เราจะดู damage อ่า เวลา ดี พี เอส ที่ หกสิบ วินะ โอเค หกสิบ วิ แล้วผมจะกดหยุด auto นะครับ เนี่ย ถ้าหากสังเกตก็คือ ถ้าหากเราใช้ skill เต็ม และ cooldown เราไม่สามารถที่จะลดได้สูงสุด จะเห็นตัวละครยืนนิ่ง อันนี้ผมไม่ได้เอาตีธรรมดาใส่เข้ามานะ แต่ถ้าใครเล่นแอสหรือว่ายังเป็นทีฟอยู่ให้ตีธรรมดาด้วยนะครับ เป็นการเพิ่มจังหวะครับผมอันนี้ damage มันจะน่าเกลียดหน่อยนะ เพราะจริงๆแล้วมันมันมันน่าจะมากกว่านี้แหละ แต่ผมหาของมา test ให้ไม่ไม่ได้แล้ว ไม่งั้นมันกลายเป็นว่ากินเพชรปีกไปเยอะเนาะ เอาอันนี้เป็นดูเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ เออ นี่ลงทุน ห้าพัน เพชรแดงเลยนะ เพื่อที่แบบว่าจะเอามารี skill เพื่อใช้ในการ test นะครับ โอเค อีกสี่วิ โอเค หยุดครับ ดี พี เอส ที่ได้นะครับผมก็จะอยู่ที่ สี่พันสี่สิบ นะครับผม โอเค เราไปดู skill ครับ Butt Frost นะครับ เราจะทำได้ที่ สี่พันหกร้อยสามสิบแปด นะครับ Ambush หกสามเก้าเก้า Venom Knight เจ็ดห้าเก้าเจ็ด เจ็ดห้าเก้าเจ็ด นะครับ Venom Dust เจ็ดหนึ่งหกห้า เจ็ดหนึ่งหกห้า และอันสุดท้ายครับ Grimtooth ครับ แปดศูนย์ห้าเก้า แปดศูนย์ห้าเก้า โอเคครับผม ต่อไปเราจะ test ที่ skill เลเวลสูงสุดที่เราสามารถใช้ได้ แล้วเรายังใช้เป็นเครื่องประดับ Attack บวก P P เพชรนะ โอเค ผม refresh ก่อนนะครับผม แล้วก็ไปปรับ skill โอเค นะครับ Grimtooth เราจะใช้ได้ที่เลเวลเท่าไหร่ เราเลื่อนลงมาดูนะครับ ที่ cooldown แปรผัน เสร็จแล้วเรากดลดเลเวลไปเรื่อยๆ อุ้ย เลเวลหนึ่งจะพอไหมเนี่ย เลเวลหนึ่งยังไม่พอเลย <laughs> แต่ของเพื่อนๆผมว่าเลเวลหนึ่งน่าจะพอนะเออ อ่าอันนี้ลดลงมานะครับ ใช้ได้ที่เลเวลสี่เอาจริงๆนะสมัยตอนผมเป็นแอดมันก็ใช้ได้ประมาณแค่เลเวลประมาณนี้นะ ตอนช่วงนู้นเลยช่วงช่วงแรกๆเลย อืมเลเวลแบบใช้ไม่เต็มอะแล้วแบบโอ้โหตีอย่างเบา ทรมานมาก โอเค ตอนนี้เรา set skill เป็นสามารถใช้เลเวลสูงสุดเท่าที่ cooldown แปรผันของเราจะลดได้แล้วนะ แล้วเราลองมา test damage ครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลยครับ หนึ่งนาทีนะ จริงๆ แค่ดูตอนเริ่มก็รู้แล้วว่าว่าเยอะกว่าเยอะ อันเนี้ยสำหรับใครหลาย ๆ คนผมไม่แน่ใจนะ ว่าใครหลาย ๆ คนเข้าใจตรงนี้หรือเปล่าว่า การที่เรายืนอยู่นิ่งๆอะครับ skill อะใช้เลเวลสูงสุดมันแรงจริง แต่เวลาเรายืนอยู่นิ่งๆอะมันทำให้เสีย ดี พี เอส ก็คือเสียความสามารถในการทำ damage ต่อวินาทีนะ การที่แบบใช้ skill ออกได้ทีๆอะมัน work กว่า work กว่าเยอะเลย อันนี้เรื่องจริงเลย เนี่ยผม test ให้ดูแบบจะๆเลยครับ test เป็นลาย skill ด้วย อันนี้เป็นวิธีการของผมนะ คือผมก็จะทำแบบนี้ทุกครั้งเลยครับ อ่า เตรียมพร้อมหยุดครับ อีกห้าวินะ ปึ๊บ โอเค นะครับ เอายังมีโดนไอ้นี่ไปอยู่ เอาเป็น เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ โอเค เจ็ดสามหนึ่งศูนย์ นะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดู skill เรียง skill เลยนะ Ambush นะครับ สามหกสามสาม อุ้ย ขอโทษครับ Ambush สามหกห้าสาม กิมทูธสามศูนย์เก้าศูนย์ Venom Knight นะครับผมเอ Venom Dust ก่อน สี่ห้าสี่สอง Venom Knight เลื่อนนิดนึง ห้าเจ็ดสามห้า เฮ้ย ห้าเจ็ดสามหนึ่ง วู้ โอเค บัตฟรอส บัตฟรอส สามสามเก้าห้า จะเห็นได้ว่า skill เนี่ย คือมันเบากว่ากันเท่านึงเลย เกือบเท่านึงนะครับผม แต่ว่า damage โดยรวมต่อวินาทีกลายเป็นสูงกว่านะฮะ อันนี้คือเรื่องของจังหวะ แต่ถ้าเรามาดูที่ damage ก็คือ ต่อให้เราแบบปรับ skill ลดลงมามากกว่าครึ่งหนึ่งอะ อย่างเช่นเลเวลสิบลงมาเหลือเลเวลสี่ อะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า Venom Dust เนาะ ที่มันเป็นเลเวลสี่ ใช่ไหม เออ ทั้งๆที่เลเวลสิบอะ มันทำได้ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า เลเวลสี่อะ ทำได้ต้อง สี่พันห้าร้อยสี่สิบสอง มันไม่ได้เป็นแบบลดลงไปครึ่งหนึ่งนะ บาง skill มันไม่ได้ลดลงเยอะขนาดนั้นนะครับ จะมี Grimtooth ที่มันชัดที่สุด เพราะว่าเราลด cooldown ได้ไม่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะลดเลเวล skill ลงมาเยอะเท่าไหร่แล้วก็ตามนะ คราวนี้นะครับ เราลองเปลี่ยนแหวนนะ โอเคนะครับ ใส่ข้างขวานะครับ เป็นแหวนลดไล่นะครับ ผมใส่แค่ข้างเดียวไปก่อนนะ คราวนี้เราต้องมาปรับ skill เพื่อให้เราสามารถที่จะดูว่า skill อะไรที่เราจะสามารถใช้ได้บ้างนะ เออ มัน มัน มันได้แค่จุดห้าเองอะ เออ ใช่ ผลลัพธ์ไม่ต่างกันแน่นอน มันลดได้น้อยเกินไปอ่ะ อืม ยังไงดี คือผมไม่ได้ test ก่อนนะครับ มา test พร้อมเพื่อนๆเลยทีเดียว ถ้าผมอัพ dex ตอนนี้ มันก็จะเพี้ยน อืม ถ้างั้นผมยอมลงทุนเพิ่มแล้วกัน ผมไปเอา ก็ไม่ได้อีก เพราะว่า damage มันจะเพี้ยน เพราะแหวนสองอันกับแผนอันเดียวมันแตกต่างกันนะครับ คราวนี้นะครับ วิธีของเพื่อนๆนะครับ อันนี้ damage มันจะเท่ากันเลยนะครับ ในช่องสีเหลืองและสีชมพูนะครับ เพราะว่าต่อให้เราใส่แหวนอันนี้ลงไปเนี่ย มันลดได้ไม่เยอะพอ มันลดได้แค่ สี่วินะ ซึ่งมันไม่พอกับการใช้ในการ test ถ้าหากว่าจะลดให้แบบใช้ในการ test ได้ ถ้างั้นผมขออนุญาตอัพ dex ละกันเนาะนะครับ damage พี เอ็กซ์ Tag มันเพิ่มมาแค่หกนะครับ ผมคิดว่าน่าจะไม่ ไม่ ไม่ห่างกันมาก เออ โอ้ ก็ขาดอีกต้องจุดสาม อ่า รู้แล้ว กินอาหาร กินอาหาร อาหาร พีเพน อาหาร เอ้ย ไม่ใช่ อาหารไอ้นั่น มันคืออันไหนอะทุกคน อ่ะ ค่าเฮด ไหนดูดิ อ่ะ อันนี้ได้สิบวิแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราใช้นะครับ จริงๆ อัปเกรดตัวแหวนอะ มันได้ มันได้เกินสิบวิอยู่แล้วแหละ แต่คราวนี้เผอิญผมเตรียมมาแล้วมันลดไม่พอนะครับ ผมขออนุญาตนะ damage อาจจะแกว่งนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีปัจจัยเรื่องของค่า dex เข้ามานะ Attack มันบวกเข้าไปหกนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะทำอันที่สองใหม่อีกรอบหนึ่งด้วยนะ โอเค อันนี้นะครับ สิบ ใช่ไหม เราก็ปรับอะไรเพิ่มไม่ได้ครับ อันนี้นะครับ เราลองกดเพิ่ม โอเค เพิ่มได้หนึ่งขั้นนะฮะ อันนี้น่าจะเพิ่มได้หนึ่งขั้น อันนี้ก็เพิ่มได้หนึ่งขั้น เอ้ย สองขั้น อ่า อันนี้นะครับ เพิ่มได้หนึ่ง โอเค ครบยาง หักลบสิบวิทุกอัน โอเค พร้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม test ครับ reset ออกไปก่อนนะ โอเค พร้อมแล้วลุยครับ หนึ่งนาที แล้วเดี๋ยวผมทำซ้ำไอ้ช่องที่สองแล้วเดี๋ยวแก้ใหม่นะ เพราะว่ามันถือว่ามันใกล้เคียง ถ้างั้นต้อง test ซ้ำอีกทีดีกว่าเพื่อความชัวร์ เราจะ test โดยที่เราจะลดเลเวลของ skill ลงหนึ่งหมดเลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังอีกทีนึงเนาะ โอเค อีกสิบวิครับ หยุด โอเค แล้วรอพิษมันเด้งให้ครบก่อน เจ็ดเก้าแปดเจ็ด นะครับผม เจ็ดเก้าแปดเจ็ด โอเค นะครับ ดู skill ทุกๆ skill นะครับ กดมาที่หน้าสอง เป็น สาม บัตฟอร์ส สามหกศูนย์ ใช่ไหม บัตฟอร์ส สามหกศูนย์เจ็ด อ่า แล้วก็ Ambush Ambush สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Venom Dart ห้าศูนย์หกศูนย์ Venom Knight หกศูนย์สี่สี่ อะไรเนี่ย สี่หก อ่า แล้วก็กิมทูธ กิมทูธหายไปเลย กิมทูธ สามศูนย์หกสาม โอเค ถ้าเราดูที่กิมทูธแสดงว่าเราต้อง test อันที่สองใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test อันที่สองใหม่ครับ เปลี่ยนเครื่องประดับนะครับ ผมเป็นอันที่ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ปรับ skill ลงนะครับผม สาเหตุที่ต้อง test ใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้เราอัปเดต แล้วก็เอาใช้ เราใช้อาหาร โอเค ถูกต้องละ นะ ลดเต็ม ลดเก้า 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 โอเค ฟึบ นะครับ refresh ชึบ และ test ใหม่ครับ ไปครับผม หนึ่งนาที ผมจะทัน ทัน เค วี เอ็ม ไหมเนี่ย <laughs> เอ่อ ทุกคนอยากเห็นผมตีบวกก่อน เค วี เอ็ม หรือว่าหลัง เค วี เอ็ม ดีครับ ถ้า เค วี เอ็ม กดหนึ่ง ถ้าหลัง เค วี เอ็ม กดสองครับ ถ้าหากแหกก่อนไป เค วี เอ็ม นี่คือ damage ลดฮวบเลยนะ <laughs> มีใครดูอยู่ไหม เอาละครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะผมไม่ได้ test ก่อนนะ ถ้าผม test ก่อนมันจะไม่มีข้อผิดพลาดตรงเมื่อกี้ เอาหลังดีกว่า โห ขอบคุณมากเลยครับ โอ้โห คิดว่าจะใจร้ายกับผมซะแล้วคุณเตซูนะ <laughs> โอ้โห ถ้าลดลงมานี่นั่งแก้นี่แก้ บางทีแก้หลายวันนะ แก้สองวันอะไรเงี้ย โอเค พร้อมหยุดครับ หยุด อืม รอ damage เร่งเด้งนะครับผม เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่ง สี่หนึ่ง โอเค อ้าว กลายเป็นอันนี้แรงกว่า อันนี้เบากว่าเนอะ ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด อะไรเนี่ย ห้าเจ็ดสี่ โอ้ จริงๆมันไม่ได้ต่างกันเยอะเลยเนาะ แอมบูส นะครับ สาม หกหก สี่ โอ้ ต่างกันนิดเดียว วีนอมไนท์ ห้า เจ็ด สี่แปด วีนอมดัต สี่ห้าห้าสาม คิมทูต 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 สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ อุ้ย เกิน โอเค คราวนี้ผมจะมาสรุปเนาะ ตีก่อนครับ เดี๋ยวคุณป๊อป <laughs> โอ้โห เดี๋ยวตอนนี้ ตอนนี้เท่ากันอยู่ หนึ่งหนึ่ง รอ รอคนที่สาม รอคนที่สาม ถ้าคนที่สามบอก เดี๋ยวผมไปตีเลย เออ <laughs> ร้องไห้นะ ทีมผมร้องไห้นะ ตีแตกเนี่ย <laughs> โอเค เรามาดูที่สีฟ้า สีฟ้านี่ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับ การเล่นแบบ อัพ skill max แล้วก็ลดแปรผันได้ไม่เต็มเนี่ย damage ห่างกันเยอะมาก ห่างกันเกือบเป็นเท่าเลยนะ แต่ถ้าเป็นสีส้มก็คือเราอัพ skill ที่สูงที่สุดเท่าที่เราจะลด cooldown แปรผันได้นะครับ และใส่เครื่องประดับเป็นเครื่องประดับ สี่สิบ เนาะ ที่เพิ่ม Attack และเพิ่ม P-Pen ครับ อันเนี้ยมันทำ damage ได้ถึง เจ็ด เอ่อ เจ็ด เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไม่ได้ใส่นะครับ เครื่องประดับตัวนี้ แต่เราเปลี่ยนไปเป็นเครื่องประดับ ยี่สิบห้า ที่อัพขั้นขึ้นมาใกล้เคียงกับ อ่า เครื่องประดับตัว สี่สิบ แล้วนะ เออ ใช้ skill สูงสุดเท่าที่เราจะสามารถลด cooldown แปรผันได้เหมือนกันนะ มาเทียบแล้วอันเนี้ยแรงกว่าที่ สองร้อย นะครับ สองร้อย สำหรับ อันนี้มันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่อ่ะ นะฮะ ถ้า สองร้อย อืม มันต้องเอานี้ลบอันนี้ได้ส่วนต่าง ส่วนต่างเสร็จปุ๊บ เอาไปหาร อ่า ต่างกัน สองร้อยสี่สิบห้า ไอ้ สองร้อยสี่สิบหก ใช่ไหมครับ สองร้อยสี่สิบหก ผมจะต้องหารตัวไหนเนี่ย เอาจริงๆมันน่าจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ อะ โดยประมาณอะ เท่ากับอันนี้นะครับ หารด้วย หารด้วยนี่ละกันนะ ออกมา ศูนย์จุดศูนย์สาม นะครับ คือถามว่าแรงกว่ากันเท่าไหร่ แรงกว่ากันที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใคร worry เรื่อง เรื่องความแรงเนี่ย ก็ถือว่า เอา เอาจริงๆ มัน มันคือมันเท่ากันเลยนะครับผม คือ สามเปอร์เซ็นต์ นี่จริงๆ มันไม่ได้ส่งผลอะไรเยอะมากเท่าไหร่เนาะ แต่ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ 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 ก็ได้ ได้เรื่องอยู่เนาะ โอเค นะครับ อ่ะ พอผม test ออกมาอย่างนี้ มันออกมาเป็นว่าใส่ลด cooldown นะครับ สามารถทำ damage ได้เยอะกว่า แต่คราวนี้ผมอย่างที่ผมบอก อันเนี้ยมันใส่อุปกรณ์แค่กี่ชิ้นเอง อุปกรณ์แค่ สาม ชิ้นนะครับ เราจะต้องไปดูเรื่องของ ออฟ นะครับ ออฟแมว ตีบวก อัปเกรด แล้วก็ปัจจัยอื่นอีกเยอะเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทำก็คือดูเป็นแนวทางไว้เฉยๆก่อนนะครับ ว่าพิสูจน์ออกมาแล้วมันออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต้องไปพิสูจน์ด้วยตัวเองอีกทีนึงครับว่าอันไหนมันแรงกว่ากันจริงๆนะครับ อย่างเช่นตอนที่ผมเป็นแอดอะ ผมลองแล้วไอ้ช่องที่สองสีเหลืองอะ ของผมตอนนั้นอะ ด้วยของ ด้วยของประมาณนั้นด้วยนะ แล้วก็กด auto ตีด้วยนะ ปรากฏว่าช่องที่สองแรงกว่า เออ นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นแอด แล้วลด cooldown ได้เยอะขึ้น อัพ skill ได้เยอะขึ้น อันช่องสุดท้ายได้เยอะกว่านะครับ แล้วก็ในกิลผมก็มีแอดมีดใส่ skill สองคนนะครับ ก็คือผมกับผมกับพี่คนหนึ่ง พี่คนหนึ่งเขาเป็นโน โนหนึ่งนะ ผมไม่ใช่โนหนึ่งนะ ในกิลอะ แอดมีดอะ เออ นะครับ ปรากฏว่าเขาใช้เป็นช่องที่สองแรงกว่า เพราะของผมปัจจุบันเนี่ยกลายเป็น preset นี้เนาะ ขนาดต่อสู้ไม่ได้ อ่ะ เดี๋ยวผมออกก่อน โอเค ของผมเนี่ยใช้เป็นแหวนทองนะครับ ของ Whisper นะครับ เพื่อลด cooldown นะ ของผมทำแบบนี้ดีกว่า <laughs> ถูก สองเล่ม แต่ แต่คิด คิด คิด คิดอีกแง่หนึ่งนะ ก็คือเราใช้หินน้อยกว่าเขาประมาณเท่าหนึ่งนะ อืม โอ้ย สู้ๆครับ คือต้องลอง test นะ ผมใช้แหวน Whisper แล้วผมว่าดีมากเลยนะ แต่พี่อีกคนนึงเขา เขาตีบวกอาวุธสีฟ้าขึ้นไปบวกหกสองเล่ม เออ แล้วก็อัพ อัพอาวุธเงามั้ง เออ อาวุธเงาขึ้นเลเวลห้า แล้วก็อัพพวกอะไรขยายกับไอตัวจารึกอะ ได้ลดไล่ค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้เขาลดไล่ไปที่ สามสิบ ห้า เอ้ย สามสิบสอง สามสิบสอง กว่าๆคือเวลาเข้าไอเนี่ยครับ Auto World อะ Auto World Gate อะเขาทำ damage ได้มากกว่าผมเท่านึงนะ อืม อันนี้ข้อแตกต่างคือลองเอาของมาเทียบเทียบกันดูแล้วอ่ะ โดยรวมแล้วคล้ายๆกัน เพราะว่าออฟประดับเราก็ออฟที่มอเหมือนกัน ออฟอาวุธเราก็ออฟที่มอเหมือนกัน แล้วก็อ่าชุดผมออฟที่พรเขาก็ออฟที่พรเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Enchant ของเขาเนี่ย Awake ขั้นสอง ก็คือปรับไปแล้วขั้นสอง ของผมยังแค่ Awake หนึ่งอยู่นะ เออ ก็เดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ค่อยๆตามกันไปนะ เลเวล เลเวลของเขาห่างจากผมประมาณสองเวล อืม สู้ๆครับทุกคน <laughs>